สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในยามเย็นๆกับพระชุดสายวังนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับ แคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับพี่เดี๋ยวเรามาดูผู้โชคดีกันก่อนนะครับ นี่ครับชื่อมีตามนี้เลยนะครับของรางวัลก็นี่ครับเป็นลูกสะดึงนะครับเนาะลูกสะดึงสายวังของสมเด็จโตนะครับแหมเสียงไพเราะมากเลยเดี๋ยวผม หยิบใส่ให้ดูเลยนะครับนี่ครับรายชื่อผู้โชคดีนะครับที่มีสิทธิ์นะครับเนาะ ซื้อเยอะก็ได้สิทธิ์เยอะนะพี่เนาะ ผมเอาใส่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจับฉลากนะพี่นะจับสลากเนาะ ผู้ลุ้นผู้โชคดีนะครับได้ เนี่ยครับลูกสะดึงเนาะเพียงแค่พี่ๆนะครับซื้อครบ 1,000 บาทนะครับEP ที่แล้วเนาะ นี่ครับได้สิทธิ์ลุ้นไปฟรีๆเลยนะครับก็เช่นเคยเนาะถ้า เช่าพระกับผม EP นี้นะครับก็จะไม่เสียค่าส่งขอค่าส่ง50 บาทนะพี่นะเนี่ยรายการนี้เนาะ ขอค่าส่งแค่50 บาทนะครับพี่ๆนี่ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับเนาะ เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับพี่ๆผมเอาให้เห็นเลยนะครับว่ามีรายชื่ออยู่ใครอยู่บ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่แล้วก็เขย่าจับขึ้นมาเลยนะครับว่าได้ใครเป็นผู้โชคดีนะครับ นี่นะครับ ผมเขย่าเลยนะครับ เขย่าให้เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะจับแล้วนะครับ จับอันนี้ครับ เดี๋ยวนะครับนี้นะได้อันนี้นะครับ เปิดขึ้นมาเป็นพี่โกศลนะครับ พี่โกศลนะครับเดี๋ยวติดต่อกลับไปนะครับ นี่ครับพี่โกศลนะครับได้ลูกสะดึงนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ของรางวัลของเราก็มีมาเช่นเคยนะครับพี่เรามาร่วมสนุกกันได้นะครับนี่ครับเป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกอย่างดีเก่าๆแบบนี้เลยนะครับนี่หลังคุดแบบนี้ด้วย เดี๋ยวผมอนุญาตวัดขนาดให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับคร่าวๆเนาะประมาณเนี่ยครับพี่9 เซนนะครับประมาณ9 เซนนะครับ แล้วก็เนี่ยครับฝั่งนี้ประมาณ6 เซนนะครับพิมพ์จัมโบ้เลยนะครับนี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมเก่าเลยเป็นพระบ้านๆเลยนะครับ เช่นเคยนะครับ EP นี้นะครับพี่ๆ นี่ครับตามธรรมเนียมช่องเรานะครับทุกๆ 1,000 ผู้ติดตามนะครับอันนี้สายวังนะครับอันนี้ของสายวังเมื่อเช้าครับพระสมเด็จเราก็ นี้กันไปแล้วเนาะอันนี้ครับอันนี้ที่ 54,000 นะครับ ก็เช่นเคยนะครับพี่ๆ EP นี้นะครับองค์ละ300 บาทนะครับ4องค์ 1,000 บาทนะครับแล้วก็ พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่ ได้ซื้อครบ 1,000 บาทเนาะก็จะได้1สิทธิ์นะครับพี่ หมดเขตนะครับวันที่4ตุลานะครับวันเสาร์ที่4ตุลา2568นะครับพี่ๆหมดเขตร่วมสนุกกันนะครับใครซื้อครบ 1,000 บาทได้สิทธิ์ลุ้นแบบเมื่อกี้เลยนะครับได้ฟรีๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่1กันเลยนะครับวันนี้ครับองค์ละ300 บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับโอ้โห ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเนาะที่เข้ามากดไลค์กดติดตามกดแชร์กันนะครับเริ่มกันด้วยครับ EP นี้ขออนุญาตไม่ลงกล้องนะครับเนาะเพราะว่าพระมีค่อนข้างเยอะนะครับส่วนพี่ๆท่านไหนที่ดูไม่ทันก็ทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมดูกันได้เลยเนาะแล้วก็เน้นย้ำนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันด้วยเนาะองค์นี้ครับรายการที่1ครับเป็นสมเด็จดำพิมพ์ลุงพุทธนะครับ สมเด็จดำพิมพ์ลุงพุทธนะครับแม่เหล็กดูดติดแม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับหลังนะครับด้านหลังจะเป็นพระคาถาชินบัญชรเนาะ ต่อไปครับรายการที่2ครับอีกหนึ่งองค์ครับองค์นี้ก็เป็นลุงพุทธเนาะมีแร่ตะไบทองด้วยนะครับด้านหลังก็เป็นพระคาถาชินบัญชรนะครับ นี่ครับเนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะครับองค์นี้ครับแม่เหล็กก็ดูดติดนะครับรายการที่2ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเช็คเอาแม่เหล็กดูดองค์ที่ดูดให้ดูเลยนะครับเพราะว่าพี่ๆนี่ชอบกันมากเลยนะครับบางคนบอกให้ผมเช็คให้ดูเลยเนาะก็เดี๋ยวเช็คให้ดูนะครับเพราะว่า ส่วนมากเนาะองค์ที่ดูดติดก็จะมีพวกแร่มวลสารขี้เหล็กไหลนะครับต่อไปครับรายการที่3ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่มีหน้ามีตานะครับพี่ๆแล้วก็มีเม็ดแร่อัญมณีนะครับ เป็นพิมพ์มีหน้ามีตาเนาะ องค์นี้รายการที่3นะครับรายการที่3ครับ ต่อไปครับรายการที่4ครับ องค์นี้ครับ องค์นี้เป็น สมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่เนาะ เนื้อเบญจรงค์มีแร่ตะไบทองครับส่วนด้านหลังครับพี่มีครุฑ2ตนเลยนะครับมีครุฑ2ตนเลยเนาะ เป็นเนื้อเบญจรงค์นะครับพี่ๆเป็นเนื้อเบญจรงค์เนาะ มีแร่ตะไบทองด้วยองค์นี้แม่เหล็กนะครับดูดติดนะครับพี่ๆนี่จะดูด ดูดติดนะครับ เนี่ยครับจะดูดนงๆหน่อยเนาะนี่ยกขึ้นเหมือนกันนะครับ รายการที่4ครับมีแร่ตะไบทองด้วยเนาะ ต่อไปครับรายการที่5ครับ องค์นี้ก็เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่มีหน้ามีตามีสังคติมีแร่ตะไบทองด้วยนะครับโอ้โหนี่ นี่หลังเรียบเนาะองค์นี้มีแร่ตะไบทองนะครับองค์นี้มีแร่ตะไบทองเนาะ องค์นี้ครับแม่เหล็กดูติดครับรายการที่5ครับ ต่อไปครับรายการที่6ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่มีหน้ามีตาเนื้อสบู่เลือดนะครับมีแร่ตะไบทองด้วยนะครับมีแร่ตะไบทอง ตาจมูกปากสังกติคมชัดดีเนาะองค์นี้ครับแม่เหล็กนะครับดูดรู้สึกว่าจะดูดหน่วงๆนะพี่นะเห็นไหมยกขึ้นอยู่นะครับเนี่ยยกขึ้นอยู่ครับรายการที่6ครับ ต่อไปครับรายการที่7ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมมีหน้ามีตานะครับส่องหน้าด้วยนะครับพี่ๆโอ้โหนี่ครับพิมพ์ฐานแซมมีหน้ามีตาเป็นพิมพ์สองหน้าด้วยนะครับ เนื้อขาวนวลเลยนะครับสวยมากนะครับพี่ๆแม่เหล็กดูติดนะครับรายการที่7นะ ต่อไปครับรายการที่8ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ ไหลปีกาเนาะเนื้อนุ่มๆเลยมีแร่ เหล็กด้วยนะครับนี่เห็นไหมเนื้อนุ่มดีนะครับด้านหลังครับ2402นะครับ2402เนาะองค์นี้เนื้อหาค่อนข้างหนึบนุ่มดีนะครับแม่เหล็กก็ดูติดด้วยนะครับ มันจะมีพวกขี้เหล็กไหลด้วยนะครับเนี่ยเป็นเม็ดๆเลยเนาะ แม่เหล็กดูติดครับรายการที่8ครับต่อไปครับรายการที่9ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่มีหน้ามีตานะครับองค์นี้มีเส้นเกศาด้วยเนาะตาจมูกปากคมชัดดีนะครับองค์นี้นะครับหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับเนาะมีเส้นเกศาด้วยนะครับ แม่เหล็กนะครับแม่เหล็กองค์นี้ จะดูดไม่ติดเนาะแต่ผมรู้สึกได้นะครับเนี่ยจะดูดหน่วงๆเนี่ยเห็นไหม จะหน่วงๆนิดหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมมียกตามอยู่นะถือว่าอย่างนี้ก็ดูติดอยู่เนาะ เนี่ยเห็นไหมมียกตามนะครับเนี่ยเห็นไหมผมยกมียกขึ้นตามนะครับรายการที่9ครับ มีแร่ขี้เหล็กไหลด้วยเนาะต่อไปครับรายการที่10ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับด้านหลังจะเป็นหลังแบบนะครับด้านหลังจะเป็นหลังแบบเนาะ เป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบครับสวยๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อผงนะครับพี่ๆรายการที่10ครับต่อไปครับรายการที่11ครับองค์นี้ครับเป็นสมเด็จดำนะครับ จะไม่มีเขาเรียกอะไรนะ ผนังเนาะนี่จะมนๆเลยนะครับมีแค่ซุ้มอย่างเดียวนะครับ <coughs> นี่ครับสมเด็จดำนะครับน่าเก็บนะครับพี่ๆพิมพ์แปลกนี่เนาะแม่เหล็กดูติดนะครับแม่เหล็กดูติดเนาะรายการที่11ครับ ต่อไปครับรายการที่12ครับองค์นี้เป็นสมเด็จดำพิมพ์ไกเซอร์ครับสมเด็จดำพิมพ์ไกเซอร์เนาะนี่หลังมีรอยปูไต่มีเม็ดมวลสารต่างๆด้วยเลยนะครับเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับองค์นี้รายการที่12ครับแม่เหล็กก็ดูติดนะครับพี่ๆแม่เหล็กดูติดด้วยเนาะรายการที่12ครับต่อไปครับรายการที่13ครับอีกหนึ่งองค์นะครับพี่ๆสมเด็จดำนะครับมีซุ้มเนาะไม่มีผนังองค์พระนะครับ พิมพ์แปลกดีเนาะเหมือนแค่เป็นระฆังเฉยๆเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเหมือนแบบเป็นระฆังเฉยๆเลยเนาะเหมือนระฆังเลยนะครับอันนี้ก็ อ้างอิงมาจากวัดระฆังนะครับเนาะซุ้มระฆังคว่ำนะครับพี่ๆเนาะเป็นซุ้มระฆังคว่ำเลยนะครับองค์นี้รายการที่13ครับแม่เหล็กก็ดูติดนะครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับ องค์นี้เป็นสมเด็จดำนะครับด้านหลังจะเป็นหลังเครือเถานะครับด้านหลังจะเป็นหลังเครือเถาเนาะ โอ้โหสวยมากเลยครับเนื้อแกลงดีนะครับมีคาฟ้าคาแป้งด้วยนะครับแม่เหล็กก็ดูติดนะครับแม่เหล็กดูติดนะครับรายการที่14ครับ ต่อไปครับรายการที่15ครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพุทธศิลป์อู่ทองนะครับ ด้านหลังมีตะกรุด1ดอกนะครับเนาะเนื้อจะออกไปทางโซนแกลงๆเลยนะครับแล้วก็แตกลายงาเนาะ ชุดนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดเขาน่าจะเรียกว่ากู่ ผนังโบสถ์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ องค์นี้ครับรายการที่15นะครับนะเนื้อแกร่งดีเนาะ ต่อไปครับรายการที่16ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมมีหน้ามีตาสองหน้านะครับโอ้โหเป็นพิมพ์ หายากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเนาะเห็นไหมเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับแล้วมีหน้าตาด้วยนะพี่นะ แล้วก็ยังเป็นสองหน้าอีกโอ้โหรายละเอียดพุทธศิลป์นี่มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนาะ รายละเอียดพุทธศิลป์นี่ค่อนข้างมีเยอะเลยนะครับแม่เหล็กครับแม่เหล็ก ดูดติดนะครับนี่แม่เหล็กดูดติดนะครับรายการที่16ครับ ต่อไปครับรายการที่17ครับองค์นี้ครับเป็นสมเด็จดำพิมพ์ลุงพุทธนะครับมีเส้นกรอบกระจกเนาะ องค์นี้เส้นกรอบบังคับพิมพ์นี่จะดูใหญ่หน่อยนะพี่เนาะ จะดูใหญ่เลยนะครับมวลสารเยอะดีนะครับส่วนด้านหลังนะครับเป็นพระคาถาชินบัญชรนะครับด้านหลังเป็นพระคาถาชินบัญชรเนาะ นี่ครับแม่เหล็กนะครับนี่ดูติดเลยนะครับนึบเลยนึบเลยนะครับนึบเลยเนี่ยครับ นี่จับแต่องค์พระแม่เหล็กยังดูดอยู่เลยนะครับดูดแรงจริงๆนะครับ รายการที่17ครับ ต่อไปครับรายการที่18ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พุทธศิลป์นี่ค่อนข้างล่ำเลยนะครับมีนะมีตาด้วยนะครับ เกศตุ้มนะครับมีหน้าตาแล้วตรงนี้สังกติ เนี่ยนูนออกมานะครับองค์นี้นี่ผมจำได้เลยว่ามีพี่ๆ FC ถามหากันมามากเลยนะครับวันนี้มีมาแล้วนะครับนะวันนี้มีมาแล้วนะครับให้ปิดก่อนได้ก่อนครับแม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับองค์นี้แม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับ รายการที่18ครับพิมพ์ใหญ่มีหน้ามีตามีสังคติ เกตตูมด้วยเนาะ ต่อไปครับรายการที่18ครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่อูทองนะครับด้านหลังครับที่ฝั่งตะกรุดนะครับน่าจะเป็นตะกรุดนาคนะครับอีกองค์นึงนี่จะเป็นตะกรุดทองเนาะ นี่เอาเบอร์15เทียบให้ดูเห็นไหมคนละสีกันนะครับทองกับนาคนะครับ อันนี้เบอร์19นะครับนะเนื้อจะออกไปโซนแกล่งแตกลายงาเลยนะครับเนื้อจะออกไปทางโซนแกล่งแตกลายงาเลยนะครับรายการที่19ครับต่อไปครับรายการที่20นะครับองค์นี้ครับเป็นสมเด็จพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับ มีแร่เหล็กนะครับโอ้โหดูครับโอ้โหแล้วดูครับที่ด้านหลังนี่น้ำตาลเข้มแบบนี้เลยนะครับน่าจะเป็นส่วนผสมของตังอิ้วด้วยนะน่าจะมีส่วนผสมของตังอิ้วด้วยนะครับเนี่ยครับเนื้อเก่าๆเลยเห็นไหมมีแร่เหล็กด้วยนะครับองค์นี้ครับแม่เหล็กดูดติดนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับรายการที่20ครับ ต่อไปครับรายการที่21ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ เหมือนจะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมเลยนะพี่เนาะ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับแล้วก็มีหน้าตานะครับเห็นไหมตาจมูกปากคิ้วชัดเจนเลยนะครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับมีหน้ามีตา พิมพ์แปลกพิมพ์เยอะมากเลยนะพี่นะผมบอกเลยว่ามีเป็นพันๆพิมพ์นะครับพี่ๆของวัดพระแก้วเนาะ เนี่ยครับโอ้โหองค์นี้ครับแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กดูติดนะครับองค์นี้ครับรายการที่21นะครับแม่เหล็กก็ดูติดเนาะ ต่อไปครับรายการที่22ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ไหลปีกาครับ ด้านหลังครับพ.ศ. 2408นะครับพ.ศ. 2408นะครับ อันนี้น่าจะสร้างปี 2408 เลยเนาะมีพ.ศ. บอกด้วยนะครับลายปีกาครับพี่องค์นี้เนื้อหาค่อนข้างเก่าเลยเนาะเนี่ยมีแร่เหล็กด้วยหรือเปล่าแม่เหล็กลองเช็คแม่เหล็ก แม่เหล็กดูดติดนะครับองค์นี้ครับแม่เหล็กดูดติดนะครับรายการที่22ครับ ต่อไปครับรายการที่23ครับองค์นี้ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับน่าจะเป็นของวัดพระแก้วเลยแน่นอนครับพี่ๆเห็นไหมมีดินเม็ดแร่ต่างๆนะครับแล้วก็มีลูกปัดแก้วนะครับมีลูกปัดแก้วเนาะเนื้อหนึกนุ่มดีนะพี่นะ องค์นี้เนื้อหนึกนุ่มดีเนาะโอ้โหสวยงามนะครับสวยงามมากเลย รายการที่23ครับต่อไปครับรายการที่24ครับองค์นี้ครับเป็น สมเด็จดำนะครับพิมพ์เจดีโยครับโอ้โหสมเด็จดำพิมพ์เจดีโยเจดีเล็กนะครับเรียกได้เหมือนกัน ส่วนด้านหลังนะครับหลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับโอ้โหมวลสารผงวิเศษค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แม่เหล็กดูติดนะครับองค์นี้แม่เหล็กก็ดูติดนะครับรายการที่24ครับ ต่อไปครับรายการที่25ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับเกศตูมเนาะมีหน้ามีตาครับมีสังคติด้วยนะครับ มีอีกองค์หนึ่งนะครับพี่ๆเผื่อองค์นั้นมีคนปิดนะครับ เนื้อเก่าดีนะพี่เนาะเนี่ยครับโอ้โห ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับองค์นี้รายการที่25นะครับ แม่เหล็กก็ดูดติดนะครับแม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับ นี่ครับพิมพ์หายากแบบนี้เลยซุ้มค่อนข้างอวบอิ่มเลยเนาะ รายการที่25ครับอย่าลืมนะครับนะมาเล่นสนุกกันได้เลยนะครับพี่ๆซื้อครบ 1,000 บาทนะครับนี่ครับได้นี่เลยนะครับพิมพ์จัมโบ้เนาะ มีสิทธิ์ลุ้นนะพี่นะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ต่อไปครับรายการที่26ครับองค์นี้ครับเป็นสมเด็จพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับเนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับพี่ๆเห็นไหมเนื้อองค์นี้ค่อนข้างหนึกนุ่มครับด้านหลังครับพี่โอ้โหคราบน้ำมันตังอิ้วเลยเนาะ คราบน้ำมันตังอิ้วเนื้อนุ่มดีนะครับองค์นี้ครับแม่เหล็กก็ดูติดนะครับแม่เหล็กดูติดเนาะรายการที่26ครับ ต่อไปครับรายการที่27ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะเนื้อเบญจรงค์มีแร่ตะไบทองนะครับมีแร่ตะไบทอง ด้านหลังครับพี่เป็นพญาครุฑนะครับแล้วก็กงจักรนะครับเนาะเหมือนจะมีช้างอยู่ในกงจักรด้วยหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเนาะ เนี่ยครับต้อง น่าจะเป็นกงจักรอย่างเดียวเนาะด้านบนเป็นพญาครุฑนะครับแล้วก็มีแร่ตะไบทองเนาะเนื้อเบญจรงค์สวยเลยนะพี่นะค่อนข้างสวยเลยเนาะเนี่ยมีหลายสีเลยนะครับรายการที่27ครับ ต่อไปครับรายการที่28ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับมีหน้าตาด้วยนะครับโอ้โหดูครับแล้วเนื้อหนึกนุ่มแบบนี้ด้วยนะครับสันแข้งค่อนข้างคมมีเส้นกรอบบังคับพิมพ์ มีคราบฝ้าขึ้นเลยองค์นี้เกศทะลุซุ้มด้วยนะครับองค์นี้เกศทะลุซุ้มด้วยนะครับส่วนด้านหลังครับจะเป็นหลังเรียบนะครับมีร่องรอยปูไต่ด้วยนะครับองค์นี้มีร่องรอยปูไต่ด้วยเนาะ องค์นี้ครับรายการที่28นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กดูติดด้วยนะครับแม่เหล็กดูติดด้วยนะครับรายการที่28ครับ ต่อไปครับรายการที่29ครับนี่ครับองค์นี้ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมมีหน้ามีตาสองหน้าครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมมีหน้ามีตาสองหน้าเนาะ เนื้อค่อนข้างหนึกแกร่งเนาะออกไปทางขาวนวลนะครับพี่ๆนี่มีดอกแร่ด้วยนะครับด้านขอบมีดอกแร่ด้วยเนาะ แม่เหล็กนะครับแม่เหล็กถือว่าดูดติดอยู่นะพี่นะนี่เห็นไหมเนี่ยครับ ยกขึ้นตามนะครับยกขึ้นตาม เนี่ยครับรายการที่29ครับ ต่อไปครับรายการที่30ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์สมเด็จดำพิมพ์ฐานคู่นะครับ สมเด็จดำพิมพ์ฐานคู่เนาะ นี่ครับเนื้อแกร่งดีนะครับพี่ๆองค์นี้ครับ ดูติดแน่นอนนะครับ เนี่ยครับดูติดแน่นอนนะครับรายการที่30นะครับ สมเด็จดำพิมพ์ฐานคู่ครับโอ้โหหายากมากๆเลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่31ครับ องค์นี้ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับวัดพระแก้วเลยนะครับนี่มวลสารวัดพระแก้วมี เม็ด อะไรนะ ลูกปัดแก้วนะครับมีลูกปัดแก้วด้วยเนาะนี่เนื้อนะครับดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งโอ้โหมาเต็มเลยเนาะ รายการที่31ครับ ต่อไปครับรายการที่32ครับ ตรงนี้ครับโอ้โหเป็นพิมพ์ใหญ่ลายปีกานะครับปกวีเนาะโอ้โหเนื้อนุ่มๆเลยนะครับพี่มีคราบไข่ขึ้นด้วยนะครับเนี่ยโอ้เนื้อค่อนข้างเก่าเลยนะครับโอ้โหสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2402นะครับ ดูได้เลยครับพี่เนื้อหนึกนุ่มเนาะเนี่ยโอ้โห เห็นไหมมีแร่เหล็กด้วยนะครับแล้วไข่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับเก่าๆน่าเก็บเลยนะครับรายการที่32ครับ แม่เหล็กดูติดนะครับแม่เหล็กดูติดเนาะรายการที่32ครับ ต่อไปครับรายการที่33ครับตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับมีหน้ามีตานะครับแล้วก็มีเม็ดอัญมณีด้วยนะครับ นี่ครับองค์นี้เนื้อออกขาวแกล่งแตกลายงาเนาะเนื้อออกขาวแกล่งแตกลายงาหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับหลังองค์นี้จะเป็นหลังเรียบเนาะ นี่แล้วก็มีเม็ดแร่อัญมณีนะครับพี่ๆองค์นี้รายการที่33ครับ แม่เหล็กนะครับ จะดูดเหมือนรู้สึกจะดูดหน่วงๆนะครับเนี่ย นี่เห็นไหมพอนี่ พอยกขึ้นนะครับ รายการที่33นะครับ ต่อไปครับรายการที่34ครับ ต่อไปจะเป็นชุดพิมพ์คะแนนนะครับ อันนี้ครับจะเป็นสมเด็จแหวกม่านพิมพ์คะแนนนะครับเนื้อเบญจรงค์เนาะ สมเด็จแหวกม่านพิมพ์คะแนนเนื้อเบญจรงค์นะครับให้ดูขอบให้ดูทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับหลังเรียบนะพี่เนาะหลังเรียบมีแร่ตะไบทองด้วยนะครับมีแร่ตะไบทองนะครับอันนี้ผมลองเอาเหล็กดูดดูแล้วมันจะดูดหน่วงๆนะพี่นะเนี่ยจะดูดหน่วงๆนะครับ รายการที่34ครับ จะดูดหน่วงๆเนาะนี่ เบญจรงค์นะครับคู่ละ300บาทโอ้โหคุ้มเลยได้2องค์เนาะต่อไปครับรายการที่30เมื่อกี้34ต่อไป35ครับ นี่ครับอีก1คู่ครับเนื้อเบญจรงค์นะครับพี่ๆเป็นพิมพ์แหวกม่านคะแนนเนื้อเบญจรงค์เนาะดูขอบตัดนะครับ มีแร่ตะไบทองด้วยนะครับนะมีแร่ตะไบทองด้วยเนาะ แม่เหล็กนะครับจะหน่วงๆนะครับพี่ๆจะหน่วงๆนะครับ ถือว่าดูติดอยู่นะครับ เนี่ยมีปฏิกิริยาอยู่นะครับ นี่เห็นไหม เนี่ย รายการที่35ครับคู่ละ300บาทครับ ต่อไปพิมพ์คะแนนคู่ละ300บาทหมดเลยนะครับพี่ๆต่อไปรายการที่36นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ แหวกม่านพิมพ์คะแนนนะครับโอ้โหดูมีแร่ตะไบทองด้วยนะครับ เนื้อจะออกขาวนวลเนาะองค์นี้นะครับเนื้อจะออกขาวนวลเนาะ หลังก็ประมาณนี้เลยเนาะ แม่เหล็กนะครับ ดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดรายการที่36ครับ2องค์เลยนะครับต่อไปครับรายการที่37ครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ แหวกม่านคะแนนเนาะ มีแร่ตะไบทองด้วยนะครับแหวกม่านคะแนนมีแร่ตะไบทองเนาะ เนื้อหาสวยๆแบบนี้ครับปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ ลองแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กดูติดนะครับ รายการที่37ครับ พิมพ์คะแนนแหวกม่านเนาะต่อไปครับรายการที่38ครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่คะแนนนะครับพิมพ์ใหญ่คะแนนนะครับพิมพ์สมเด็จพิมพ์ใหญ่คะแนนนะ ดูขอบนะครับพี่ๆดูขอบดูไม่ทันยังไงทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะ เนี่ยครับขอบตัดครูดแบบนี้เลยนะครับตัดสวยเหมือนกันนะครับถึงจะองค์เล็กนะครับพี่ๆองค์นี้ครับแม่เหล็กดูติดนะครับแม่เหล็กดูติดเลยรายการที่38ครับ คู่ละ300บาทคุ้มมากๆเลยนะครับต่อไปครับรายการที่39ครับเป็นสมเด็จดำ คะแนนพิมพ์ใหญ่เนาะพิมพ์ใหญ่คะแนนนะครับ สมเด็จดำพิมพ์ใหญ่คะแนนนะครับโอ้โหดูครับเนื้อดำเนื้อแกรงดีนะพี่นะ เนี่ยครับ รายการที่39นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแม่เหล็กดูดครับปึ๊บโอ้โห แม่เหล็กดูดด้วยนะครับนี่ รายการที่39นะครับ ต่อไปครับรายการที่40ครับ นี่ครับอีกหนึ่งคู่ครับคะแนนสมเด็จดำนะครับ โอ้โหเนื้อดำเนาะนี่เนื้อสวยมากนะครับพี่ๆนี่ครับชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับคู่ละ300บาทครับ แล้วก็ดูไม่ทันยังไงทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับนี่องค์นี้รายการที่40ครับ ต่อไปครับรายการที่41ครับ นี่ครับเป็นสมเด็จเนื้อเบญจรงค์ไม่ตัดปีกนะครับสมเด็จเนื้อเบญจรงค์ไม่ตัดปีกเนาะ นี่ครับรอยยุบรอยย่นเยอะแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหสวยมากๆนะครับ รายการที่41นะครับรายการที่41ครับ ต่อไปครับรายการที่42ครับองค์นี้เป็นสมเด็จดำไม่ตัดปีกครับ นี่หลังสังขยาด้วยนะครับ หลังสังขยาด้วยนะครับพี่ๆที่เคยจองกับผมไว้นะครับโอ้ผมจำไม่ได้แล้วเนาะ บอกว่าถ้ามีมาเก็บไว้ให้หน่อยนะครับพอดีผมจำไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะพี่นะแบบเนี้ย โอ้โหหายากนะพี่นะนี่ตอนนั้นผมเอามาทีก็แย่งกันปิดเลยเนี่ย แล้วแม่เหล็กโดดติดด้วยนะครับรายการที่42ครับ ต่อไปครับรายการที่43ครับนี่ครับมีมา2องค์เนาะสมเด็จดำไม่ตัดปีกนะครับหลังสังขยาครับโอ้โห สวยงามนะครับสวยงามเนาะ ดูขอบได้เลยนะครับขอบย่นดีเนาะ องค์นี้แม่เหล็กก็ดูติดครับรายการที่43ครับต่อไปครับรายการที่44ครับ นี่ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับวัดพระแก้วเลยเนาะมีมวลสารลูกปัดแก้วด้วยนะครับนี่ครับโอ้โห เนื้อหนึกนุ่มดีเนาะเนื้อนุ่มๆเลยนะครับรายการที่44ครับรายการที่44เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ สวยๆแบบนี้ครับนี่เห็นไหมมวลสารนะครับเม็ดแร่เต็มเลยเนาะ ต่อไปครับรายการที่45ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับมีหน้ามีตามีสังคตินูนตรงนี้ด้วยเนาะ พุทธศิลป์องค์พระนะครับ ค่อนข้างล่ำอวบใหญ่นะครับนี่เห็นไหม ล่ำอวบใหญ่เลยนะครับใบหน้าชัดเจนนะครับตาจมูกปากเนาะ หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับพี่ๆหลังจะเป็นหลังเรียบเนาะพิมพ์แปลกดีนะพี่นะองค์นี้พิมพ์แปลกดีเนาะ เนี่ยครับน่าจะเป็นของสายวังเลยนะครับนี่เห็นไหมสังคติ นะครับเหมือนจะมี เป็นแบบ นูนออกมาเลยเนาะ แม่เหล็กดูดติดนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับรายการที่45ครับ ต่อไปครับรายการที่46ครับนี่ครับเป็นสมเด็จโตนะครับมีเพชรมีพลอยนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นหยกเขียวครับด้านหลังเป็นหยกเขียวดูครับพี่มีคราบความเก่าขึ้นแบบนี้เลยเนาะ องค์นี้รายการที่46ครับ ต่อไปครับรายการที่47ครับ หยกเขียวอันนี้เป็นกลมนะครับเมื่อกี้รูปไข่นะพี่เนาะอันนี้กลมนะครับหยกเขียวกลมนะครับสมเด็จโตเนี่ยโอ้โหดูเส้นใยหยกนะครับพี่ๆเห็นไหม นี่แล้วด้านหน้าประดับเพชรประดับพลอยนะครับแล้วก็มีสมเด็จโตเนาะรายการที่47ครับ ต่อไปครับรายการที่48ครับนี่ครับมีอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นหยกเขียวกลมนะครับสมเด็จโตนะครับหยกเขียวกลมสมเด็จโตด้านหน้าก็จะมีประดับเพชรพลอยนะครับแล้วก็มีสมเด็จโตนั่งกรรมฐานเนาะ เนี่ยครับสวยมากเลยนะครับ รายการที่องค์นี้รายการที่48ครับ ต่อไปครับรายการที่49ครับนี่ครับอันนี้เป็นรูปไข่หยกดำนะครับรูปไข่หยกดำนะครับ เป็นสมเด็จโตนะครับนี่เห็นไหมสมเด็จโตนะครับรายการที่49นะครับต่อไปครับรายการสุดท้ายครับมีอีกหนึ่งรายการนะครับเป็นหยกดำรูปไข่นะ หยกดำรูปไข่สมเด็จโตนะครับประดับเพชรพลอยเนาะหยกดำรูปไข่ สมเด็จโตนะครับสวยมากเลยนะครับนี่เห็นไหม ราคาหลักร้อยครับรายการที่50นะครับอย่าลืมนะครับพี่ๆมาเล่นกันได้เลยนะครับนี่ พิมพ์จัมโบ้นะครับซื้อครบ 1,000 บาทได้1สิทธิ์นะครับลุ้นฟรีๆเลยนะครับหมดเขต วันที่4วันเสาร์ที่4ตุลาคมตอนเที่ยงนะครับ ครับ EP นี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับเนาะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ0805122332ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ